ครับสวัสดีครับ ร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกราบสวัสดี FC และผู้กำลังติดตามอยู่ณขนาดนี้นะครับ กับทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Isuzu NKR 110 นะครับ Isuzu NKR 110 นะครับน็อตล้อ 5 ตัวนะครับ หน้าหลัง 5 ตัวหมดนะครับ นี่สภาพตัวนี้พร้อมใช้นะครับ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้ ตัวนี้ ราคาทางร้านของเรานะครับ ทางร้านของเราเปิดราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท ทะเบียน ขาดด้วยเบิ้งนะ เบิ้งทะเบียนนะทะเบียนขาดปะ ขาดปีนึงกันปะ
30 มีนา 67 หัวขาดปีนี้ละปีนี้ละเพิ่นบ่ได้ต่อ
ขาด ท่านขาดปะ โอ้ทะเบียนขาด1 ปีนะครับ ตัวนี้ทะเบียนขาด1 ปีนะครับ ป้ายจังหวัดมหาสารคามนะครับ NKR ตัวนี้เดิมจะเป็นเกียร์ยาวนะครับ พอดีเจ้าของเก่าดัดแปลงเป็นเกียร์สั้นนะครับ สภาพก็พร้อมใช้นะครับรถคันนี้ 95,000 บาททะเบียนขาด1 ปี นี่นะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ
สวยจบจบสวยครบจบที่นี่เลยนะจ๊ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดก็ อันคัสซี่สวยปะ
ที่งาม
นี่นะครับสภาพด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะแตกบ้างนะครับ ตัวนี้แตกกันหักกันวะนาย
แม่น
เดี๋ยวทางร้านมีเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้หักนะครับ ตัวนี้หัก นี่ครับสภาพภายในนะครับ สภาพภายในที่เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ราคา 95,000 บาทนะครับ ตัว ที่เหยียบก็จะมีรอยผุบ้างนะครับ นี่ครับเกียร์ที่เจ้าของเดิมดัดแปลงนะครับ แต่ก่อนเป็นเกียร์ยาวนะครับ ตัวนี้ ครับ อ๋อบ่มีครับผม ครับ นี่นะครับสภาพเจ้า NKR นะครับ110แรงนะครับ ตัวนี้น็อตล้อ5ตัวนะครับ ตัวนี้น่าจะลงเป็นยาง เดี๋ยวดูยางก่อนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ
750
ตัวนี้
36
750ขอบ16นะครับ ยางหน้าดีนะครับ ตัวนี้คัสซีสวย NKR 110 ยางหน้าดีนะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปิดยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ นะครับประตูช่วงล็อกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับรถพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ คอกเหล็กด้วยนะครับ เอาไปขนข้าวได้เลยนะครับ ช่วง ทำนานะครับ ตัวนี้ทำไร่หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ คัสซีสวยนะครับ ถังน้ำมันถังน้ำมันไม่สวยนะครับ ตัวนี้ ราคาไม่แรงครับ ราคาจับจองได้นะครับ ตัวนี้ ยางหลังก็750ขอบ16เหมือนกันนะครับ750ขอบ16แหนบหนาเปี้ยเลยครับ น็อตล้อ5ตัวนะครับ ตัวนี้น็อตล้อ5ตัว ยางพอใช้นะครับ ยางหลังพอใช้นะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ตัวนี้ 95,000 นะครับ ทะเบียนขาด1ปี ต่อรองได้นะครับ ต่อรองกับทางร้านได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ฝาท้ายก็จะประมาณนี้แหละครับ ขายตามสภาพครับตัวนี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็750ขอบ16เหมือนกันนะครับน็อตล้อ5ตัวนะครับเสื้อเพลาเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ของ110นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับคัสซีนะครับ แบตเตอรี่2ลูกนะครับ ตัวนี้ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ทางร้านเราต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ทุกรายการนะครับ ไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ พวก FC ลูกค้านะครับ ที่กำลังติดตามอยู่นะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ สภาพประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูช้างนะครับ กระจก มาดูมาเบิ้งให้ นี่ครับ ตัวนี้ด้านข้างก็จะมีรอยแตกด้วยนะครับ ตัวนี้พื้น ตัวนี้เกียร์นะครับ เกียร์ที่เจ้าของเดิมดัดแปลงนะครับ นี่ครับ สภาพเกียร์นะครับเบาะก็จะมีรอยขาดนะครับ 95,000 นะครับ ต่อรองได้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับ หรือทักหาเราก็ได้นะครับ ร้านเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้ เพิ่งเข้ามานะครับ เรารีวิวให้ดูเลยนะครับ สตาร์ทนะ
เดี๋ยวมาแวะตั้งนี้ เอาแวะมา